สวัสดีครับ อยู่กับผมมดนะครับ วันนี้ยังเป็นพื้นฐานอิเล็กนะครับ อี พี ที่สี่กันแล้ว จะมาคุยกันในหัวข้อไดโอดนะครับ ส่วนเนื้อหาจะเป็นยังไงนั้นก็ไปรับชมกันได้เลยครับ ไดโอดนะครับ ไดโอดก็คืออุปกรณ์ที่จะทำหน้าที่จัดเรียงกระแสนะครับ ให้กระแสไหลไปทางเดียวกันนะครับ ก็คือจะไหลจากขั้วบวกไปยังขั้วลบนะครับ สัญลักษณ์ของไดโอดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ บวก ลบ หมายความว่าถ้าเราเอาแบตเตอรี่ เอาขั้วบวก ลบ ถ้าเราต่อขั้วบวกเข้าอย่างนี้กระแสก็จะไหลไปทางด้านนี้นะครับ แต่ถ้าเราเอาขั้วลบไปต่อแทน เนี่ย ไดโอดจะไม่นำกระแสนะครับ เดี๋ยวผมทดลองให้ดู อันนี้ผมจะใช้แบตเตอรี่ประมาณ แปด โวลต์นะครับ ตัวนี้จริงๆมันคือ เก้า โวลต์ครับ แต่แบตมันเหลือประมาณ แปด โวลต์ อย่างนี้นะครับ ถ้าเราต่อ เห็นไหมครับ วงจรที่ผมต่อจะเป็นอย่างนี้นะครับ แบต แปด โวลต์ ไดโอด อาร์ ก็ แอล อี ดี นะครับ ถ้าเราจ่ายไฟบวกให้ทางนี้ไดโอดจะนำกระแสนะครับ แต่ถ้าเราสลับฝั่ง เอาจ่ายไฟบวกเข้าที่ขั้วลบของไดโอด ไดโอดจะไม่นำกระแสนะครับ เห็นไหมครับ ไดโอดจะไม่นำกระแส ตัวหลอด แอล อี ดี ก็จะไม่ติด ถ้าเราต่ออย่างนี้ ก็จะติดนะครับ ทีนี้หลักการในการเลือกใช้ไดโอดนะครับ ก็เลือกเอ่อตามระดับแรงดันของแรงจ่ายที่เราใช้และกระแสที่ไดโอดสามารถทนได้นะครับ สมมุติเราไปใช้กับโหลดใหญ่ๆ อย่างเช่นหลอดไฟที่มีขนาดใหญ่กว่านี้ หลอดไฟที่มีกินกำลังไฟเยอะกว่าเจ้าหลอด แอล อี ดี เนี่ย เราก็ควรเลือกสเปคไดโอดให้มีค่าแรงดันและกระแสที่เพิ่มขึ้นนะครับ ทีนี้ไดโอดเนี่ยมันจะเวลาเราเอามาต่ออย่างนี้ใช่ไหมครับ เราจะสูญเสียแรงดันตกคร่อมตัวไดโอดเนี่ยไปประมาณ ศูนย์จุด หก ถึง ศูนย์จุดเจ็ด โวลต์นะครับ หมายความว่าถ้าเราจ่ายออกมา แปด โวลต์ ไฟก็จะมาออกตรงนี้แค่ เจ็ดจุดสาม โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมวัดให้ดู เจ้าตัวแบตเตอรี่ แปด โวลต์นะครับ ถ้าผ่านไดโอดไว้แล้ว ก็จะเหลือประมาณ เจ็ดจุดสี่ โวลต์นะครับ หมายความว่าเราก็ควรที่จะ เลือกแหล่งจ่ายให้ถูกต้อง เวลาเราเอาไดโอดมาคั่นด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูเจ้าซีเนอร์กันบ้างครับ ซีเนอร์ไดโอด ซีเนอร์ไดโอดเนี่ย สัญลักษณ์จะเป็นอย่างนี้นะครับ ซีเนอร์มีขั้วบวกลบเหมือนกันนะครับ ถ้า เราจ่าย bias ตรงนะครับ ก็คือหมายความว่าเราจ่ายขั้วบวกให้กับขั้วบวกของเจ้าซีเนอร์นะครับ เจ้าซีเนอร์ก็จะทำหน้าที่เหมือนเจ้าตัวไดโอดเลย ผมยกตัวอย่างให้ดู นี่ครับ bias ตรงก็คือจ่าย ไฟบวกเข้าขั้วบวก เห็นไหมครับ เจ้าซีเนอร์เนี่ยก็จะทำหน้าที่นำกระแสเหมือนเจ้าตัวไดโอด และก็มีแรงดันตกคร่อมที่ตัวมันเนี่ย ศูนย์จุดหก ถึง ศูนย์จุดเจ็ด โวลต์เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ ไฟจากแบต แปด โวลต์ แต่พอผ่านเจ้าตัวซีเนอร์ที่ bias ตรงมาแล้วก็จะเหลือประมาณ เจ็ดจุดสาม โวลต์นะครับ โอเค ทีนี้เจ้าตัวซีเนอร์เนี่ยจะพิเศษกว่าเจ้าตัวไดโอด ก็คือ เมื่อเราจ่าย bias กลับ หมายความว่าเราจ่าย ไฟลบ เข้าที่ขั้วบวก แล้วก็จ่ายไฟบวกเข้าที่ขั้วลบ ของเจ้าตัวซีเนอร์เนี่ย เจ้าตัวซีเนอร์เนี่ย จะทำหน้าที่ รักษาแรงดันตามสเปคของตัวมันนะครับ อย่างเช่นเจ้าตัวนี้ จะมีเบอร์ หนึ่ง เอ็น สี่เจ็ดสองแปด นะครับ ก็คือซีเนอร์ สามจุดสาม โวลต์ หมายความว่าถ้าเราจ่ายเงี้ย ก็จะมีแรงดันตกคร่อมตัวมันเนี่ยคงที่ที่ สามจุดสาม โวลต์ ในทางปฏิบัติจริงเนี่ย เราควรจะมี R ตัวหนึ่งนะครับ ต่อตรงนี้เพื่อช่วย limit กระแสให้กับเจ้าตัวซีเนอร์เนี่ย เจ้าตัวซีเนอร์เนี่ยจะได้ไม่พังนะครับ ทีนี้เราจะคำนวณเจ้าตัว R ที่จะมาต่อตรงนี้ได้ยังไงใช่ไหมครับ เจ้าตัว R ที่จะมาต่อตรงนี้เนี่ย ก็จะเท่ากับ โวลต์ของแบต แรงดันของแบตนะครับ ลบด้วย โวลต์ของเจ้าตัวซีเนอร์ก็คือ สามจุดสาม โวลต์นะครับ ก็คือเบอร์นี้โวลต์ แล้วก็หารด้วยกระแส ไอ แซด max ไอ แซด เอ็ม นะครับ ก็คือกระแสที่เจ้า ตัวซีเนอร์เนี่ยทนได้สูงสุด ส่วนเจ้าเบอร์เนี่ยก็จะมีกระแส ไอ แซด เอ็ม เนี่ยเท่ากับ สองร้อย เจ็ดสิบหก มิลลิแอมป์นะครับ ฉะนั้นเรามาหาค่า R ตัวนี้กันก็จะได้ว่า แปด ลบ สามจุดสาม หารด้วย สองร้อย เจ็ดสิบหก คูณ สิบ กำลังลบสาม นะครับ ก็จะได้ สี่จุด เจ็ด หารด้วย สองร้อยเจ็ดสิบหก คูณ สิบ ลบสาม ก็จะได้ค่าประมาณ สิบ เจ็ด โอห์มนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อวงจรกันดู ในที่นี้ผมไม่มี อาร์ สิบเจ็ด โอห์มนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ อาร์ สิบห้า โอห์มแทนไปก่อน โอเค เรามาวัดแรงดันเจ้าตัวซีเนอร์ดูครับ ครับ เจ้าตัวซีเนอร์ก็จะรักษาแรงดันคงที่ที่ประมาณ สามจุดสาม สามจุดสี่ โวลต์ครับ ส่วนใหญ่เจ้าตัวซีเนอร์เนี่ยเขาก็จะไปใช้ในวงจรที่รักษาระดับแรงดันไว้หรือป้องกัน แรงดันเกินนะครับ ให้กับ อุปกรณ์ ตัวอื่นนะครับ เพราะถ้าอุปกรณ์ตัวอื่นอย่างเช่นสมมุติว่ามันทนแรงดันสูงสุดได้ที่ ห้า โวลต์ สาม โวลต์ อะไรเงี้ย เจ้าซีเนอร์เนี่ยก็จะช่วย protect ไม่ให้แรงดันเกินได้นะครับผม นี้เรามาดูเจ้าไดโอดอีกประเภทหนึ่งก็คือ ไดโอดที่ ให้แสงสว่างนะครับ หรือเรียกว่า แอล อี ดี แอล อี ดี ก็จะเหมือนกับไดโอดทั่วไปนะครับ เมื่อเรา bias ตรงก็คือจ่าย ไฟบวกเข้าที่ขั้วบวก และจ่ายไฟลบเข้าที่ขั้วลบ ไดโอดก็จะนำกระแสและไดโอด ตัวเนี้ยก็จะให้แสงสว่างออกมานะครับ อันนี้คือหน้าตาของเจ้าตัวไดโอดที่ให้แสงสว่างหรือที่เรียกว่า แอล อี ดี นะครับ หน้าตาของเจ้า แอล อี ดี ทีนี้เจ้า แอล อี ดี พวกเนี้ย มันก็จะมี ลิมิตกระแสของมันอยู่ หมายความว่าถ้าสเปคที่เป็นเจ้าตัว ห้า ห้า มิลหรือ สาม มิลแบบนี้นะครับ ก็จะกินกระแสอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ มิลลิแอมป์ ก็คือไม่เกินนี้นะครับ ถ้าถ้าเกินนี้เจ้า แอล อี ดี ก็จะขาด ฉะนั้นเราก็ควรจะมี R นะครับ ช่วยเพื่อลิมิตกระแส ไม่ให้ แอล อี ดี ตัวนี้กินกระแสเกินแล้วก็ขาดนะครับ เดี๋ยวเรามาคำนวณกันนะครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวเราจะใช้แบตเตอรี่ลูกเดิมนะครับ ก็คือ แปด โวลต์ เราควรจะมี R หนึ่งตัว เพื่อเพื่อต่อกับ แอล อี ดี ใช่ไหมครับ ทีนี้เราต้องการกระแสที่ไม่เกิน ยี่สิบ มิลลิแอมป์ใช่ไหมครับ เราต้องการกระแสที่ ยี่สิบ มิลลิแอมป์ ค่า R เท่ากับเท่าไหร่ จำจำได้ใน อี พี แรกใช่ไหมครับ กฎของโอห์ม R เท่ากับ V ส่วน I แต่ V ในที่นี้เนี่ย เราก็เราก็คือ V ที่ตกคร่อมตัว R นี้อยู่ ฉะนั้นตัว V ตัวนี้ที่แท้จริงก็คือ V ของแบตนะครับ ลบด้วย V แอล อี ดี แอล อี ดี ตัวเนี้ยก็ต้องการโวลต์ตกคร่อมของมันอยู่ที่ สอง โวลต์นะครับ ก็จะ ฉะนั้น แรงดัน ที่แท้จริงเนี่ยก็เท่ากับ แปด ลบ สอง ก็เท่ากับ หก ครับ แทนค่าเข้าไปในสมการก็จะได้ หก หารด้วย ยี่สิบ คูณ สิบ กำลังลบ สาม นะครับ ก็จะได้ สามร้อย โอห์มนะครับ โอเค เรามาต่อวงจรกันดูครับ นี่คือ R สามร้อย โอห์มนะครับ แอล อี ดี นะครับ แอล อี ดี ก็จะสว่าง ถ้าเราต่อสลับขั้ว ไดโอดก็จะไม่นำกระแสนะครับ แอล อี ดี ก็จะไม่สว่าง ถามว่าสลับขั้วพังไหม ไม่พังนะครับ โอเค ก็จบกันไปนะครับสำหรับ อี พี ที่สี่ นี้ ส่วน อี พี หน้าจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรนั้น ก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ